สวัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิเองนะคะ เช้าๆแบบนี้มาอวดอะไรคะ นี่เลยนะคะ มาอวดหน้าสดค่ะ อันนี้คือผิวหลังตื่นนอนนะคะ กับการพอก sleeping mask นะคะ มาส์กทองคำหน้าใสของพี่กุ้งกดสิวนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็น sleeping mask นะคะ เน้นในเรื่องอะไรนะคะ เน้นในเรื่องของหน้าขาว หน้าใส หน้าฉ่ำ หน้าวาว หน้าวิ้งนะคะ พี่กุ้งการันตีนะคะ คุณภาพของเขาเลิศมากๆนะคะ เพียงใช้ง่ายๆด้วยนะคะ เป็น sleeping mask นะคะ sleeping mask ก็คือพอกแล้วนอนได้ พอกแล้วนอนได้ ทาเป็นตัวสุดท้ายก่อนหลังทาครีมบำรุงตัวอื่นๆนะคะ แล้วก็นอนตื่นนอนมาจะแบบนี้เลยนะคะ หน้าขาวใสวิ้งฉ่ำวาวนะคะ สามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนจัดจำหน่ายของแบรนด์มาดามกิกกี้ได้ทุกสาขา พี่กุ้งกล้าการันตีนะคะ ลองเปิดใจใช้ดูแล้วคุณจะติดใจ พอกทุกคืนก่อนนอนตื่นนอนมาหน้าใสเด้งเด็กแบบนี้เลยนะคะ บ๊ายบาย